เราได้เรงได้โอ้โหไกดลาไก่เลาโอ้โหโอ้โหติดเก๋าเฮ้ยเอ้าเอ้าเ็ีเก็บเฮ้ยตาไม่ของดีเก็บไวตอนทายแน่เลยอะไม่มี สีเราต้องดูดูอ้าวเอ้ยเห็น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 อย่านะยนะโอเคทำยังไง้ดิเฮ้ยใช่อ๋อโอ้ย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 โอมยโอ้ไม่กินอ้ยโอยม่กินอ้ยโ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 อ้ย เธอไม่ต้องไล่แต่เขาก็ได้นะเขาไม่สนใจเธอหรอกแ่ยวยตไว่้เยมจะสอนไปก่อนแม่เคยมาแล้วนะแม่เ่น้อมาก่อนอุ๊ยเห็นหมดเลย เอางเงี้ยเอาเอาปิดเอาปิดไว้ที่หน้าอกกันนะปิดไว้จะได้ไม่มีใครเห็นเวลาไม่อยู่ข้างไหนเนี่ยคนไม่มีกับรางรางค่ะเหรอคะแล้วพี่ใหญไปเตือนปาวค่ะเขาไหวเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วค่อยกดจ้าอนอ๊อกจับไปแล้วโดนจับแล้วจับแล้วเจ้ากดเกเลยเนี่ยโอโนอเจ้ากดเ้ยไม่ได้ใคร นั่นแหละเองชนะนี่ใบเดีวยดวนะละวันเตือนเตือนเตือนอะไ